ถามว่าวัวผมเคยขาดทุนไหม530,000ทุนมันนะทั้งหมดผมขาดทุนอะรู้สึกว่าจะเกือบ50,000นะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็กราบสวัสดีสีไม่ตลอดก็ไม่อยากพูดคำหยาบนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ ผมก็ มาพูดเรื่อง ผมขาดทุนวัวนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับคือจริงๆแล้วผมไม่อยากพูดหรอกพี่ๆน้องๆเขาว่าผมอ่ะคืออาจจะมีดราม่าดาอะไรแต่ผมไม่อยากโลกสวยไงผมอยากจะพูดความจริง อยากจะพูดว่า เฮ้ยแม่งมีขาดทุนนะเว้ยคือบางทีผมแบบ คือ จริงๆแล้ววัวควายอ่ะถ้าเราเลี้ยงนานอ่ะมันไม่ขาดทุนหรอก บางตัวมันก็ อาจจะให้ลูกถี่ ให้ลูกเร็วให้ลูกไม่ถี่ให้ลูกนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ค้าๆกันไปนะครับเนาะผมไม่ได้ว่าวงการนู่นวงการนี้นะแต่คือ เอาควายเนี่ยสองตัวผมเห็นของผมไงสองตัวผมขายขาดทุนผมซื้อมา 480,000พี่ๆน้องๆลองคิดดูนะว่าผมเสียค่าอาหารค่านั่นค่านี่ค่าทุกอย่างอ่ะ ค่าเลี้ยงค่า มันต้องมีค่าจิปาถะนะครับนั่นไหนจะค่าฟางหนูนี้ฟางก็ซื้อมาก็ก้อนละ40 บาท50 บาทนะครับอาตีแบบถูกๆ30 บาทแบบโง่ๆเลยตีแบบโง่ๆ30 บาท ลองมาคิดแทนผมนะว่า เดือนนึงอ่ะไหนจะค่าไฟ ค่าน้ำค่าทุกอย่างอาตีไปเลยค่าอาหาร คร่าวๆเลยตัวละ 2,000 โง่ๆเลย
Nope.
มีค่าอาหารด้วยค่าฟางค่าดูแลนู่นนี่นั่นอ่ะตีเป็นตัวละ 2,000 สองตัวนี้ก็ 4,000 แล้วตีมันโง่ๆ 3,000 พอสองตัว 3,000 เนี่ยผมเลี้ยงมาเนี่ยเกือบ10 เดือนนะครับ10 เดือนตีไปเลยประมาณ 30,000 ตีคร่าวๆเลย 30,000 แล้วก็มาบวกกับค่าตัวที่ผมซื้อมานะไหนจะค่าเดินทางไปดูอีก ตีไปเลยประมาณ 500,000 530,000 ประมาณนี้นะครับเฉพาะควายนะสองตัวที่ผมขายไป500,000 530,000ทุนมันนะทั้งหมดแต่ผมขายออกไปอ่ะ บัวบานเนี่ยผมขายออกไป130,000บัวตูมผมขายออกไป300,000 กว่าๆประมาณเนี้ยนะ แล้วบวกลบกันมันยังไม่ถึง500,000เลยผมขาดทุนอ่ะรู้สึกว่าจะเกือบ50,000นะไอ้ควายสองตัวเนี่ย คืออีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้เลี้ยงให้มันมีลูกมีอะไรด้วยผมเลี้ยงไม่นานไงผมก็เลยแบบว่าผมไม่อยากเลี้ยงต่อเพราะว่าหนึ่งเลย คือผม คือมันไม่อยากเลี้ยงแล้วอ่ะคือหนึ่งผมไม่ได้มีเวลาไปปล่อยมันด้วยแล้วก็ผมก็ไม่ได้พามันไปเดินตามทุ่งตามอะไรเหมือนคนอื่นเขานะสำหรับผมอ่ะ ก็ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะขายออกไปเลยผม จะว่าไงอ่ะ คือสำหรับคนอื่นเลี้ยงเป็นปี2ปีอาจจะไม่ขาดทุนนะเพราะอาจจะผสมได้ลูกได้อะไรเงี้ยมันไม่ขาดทุนก็จริงแต่คือหนึ่งเงินนะมันกองอยู่ตรงนั้นนะสำหรับผมนะผมเอาเงินไปหมุนทางอื่นนะหรือผมเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นผมยังคิดว่ามันงอกเงยเร็วกว่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่คือถ้าใครคิดจะเลี้ยงหรืออะไรผมไม่ได้ ไปนี่นะคือสำหรับผมอาจจะเลี้ยงระยะสั้นผมเลยขาดทุนอะไรประมาณเนี้ยอาจจะผมคิดว่าขาดทุน 4-5 หมื่นผมไม่ต้องเหนื่อยเลี้ยงมันต่ออะไรเงี้ยไม่ต้องเก็บขี้มันไม่ต้องดูแลมันต่อไม่ต้องหาเงินซื้ออาหารให้มันทุกๆเดือนสำหรับผมนะผมให้อาหารตลอดเนี่ยผมไม่ได้ว่า ให้กินหญ้าอย่างเดียวนะคือสำหรับบัวตูมบัวบานเนี่ยก็มีเช้าตักเย็นตักอะไรเงี้ยนะก็คือตักนึงก็ต่อโลไม่บางทีก็ไม่ถึงโลเกือบเกือบโลนะครับนะประมาณตีคร่าวๆสักวันละ2 โลต่อตัวนะ ผมก็ตีคร่าวๆแม่งขาดทุนน่ะ จะทำไงแม่ผมถามควายไปไหน ผมตอบเลย ขายไปแล้ว ขาดทุนด้วยแม่ผมแบบงงเงี้ย มึงขาดทุนเหรอนี่แกถามมึงขาดทุนเหรอผมก็ไม่จะพูดว่าไงอ่ะผมก็แม่งก็ต้องขาดทุนอ่ะสำหรับผมว่าแม่งผมเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นนะอันนี้สำหรับควายนะ2ตัวที่ผมพูดถึงอ่ะ ตัดมาที่ วัวนะครับวัวถามว่าวัวผมเคยขาดทุนไหม ไอ้วัวนะ ขาดทุนไหมผมขาดทุนนะ วัว จะว่าไงอ่ะ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าผมไปโจมตีฟาร์มเขาแล้วนะ ผมมีขาดทุนประมาณ2ตัวนะครับนะบางตัวก็ 20,000 บางตัวก็10,000 กว่าหนึ่งเลยผมคิดว่านั่นแหละประเด็นเหมือนเกาะควายเป๊ะ สำหรับผมคือเป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้าแบบ ผม รักทุกตัวนะแต่ผมขายแดกทุกตัว ไม่ใช่ว่าผมไม่ขายนะผมขายแดกทุกตัวผมขายทุกตัวขอให้มันมีราคาขอให้มันไม่นี่เกินไปแต่สมัยก่อนนะที่ผ่านมานะผมแม่งเป็นพ่อค้าที่แบบได้กำไรเยอะนะไม่บอกว่าผมตัวเองผมดีอ่ะผมแม่งก็เป็นพ่อค้าที่แบบเคยหน้าเลือดแบบแม่งได้กำไรเยอะอ่ะแม่ง แต่ทำไงได้ทุกคน คือเห็นเงินน่ะคือใครไม่เอาก็บ้าแล้วอะไรไม่เป็นผมไม่รู้อ่ะแต่ผมแม่งมีคนให้ผมเยอะผมก็เอาต้องเอาดิในเมื่อเราเลือกซื้อมาแล้วถูกป่ะครับแต่อันนี้ผมพูดในแง่ขาดทุนนะแต่ขอคลิปหน้าเนี่ยผมจะพูดในเรื่องได้กำไร ว่าได้เยอะผมได้เยอะนะต่อเดือน แต่ช่วงเนี้ยผมก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรแล้วคือเก็บไว้แต่วัวอันนี้ผมขอเข้าประเด็นต่อขาดทุนเรื่องวัวนะประมาณ2ตัวผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมชอบในตัววัวผมไม่ค่อยชอบในเรื่องใบเพชรมากกว่าสมัยก่อนนะผมไม่ค่อยชอบเรื่องในใบเพชรเลย คือใครจะว่าไงผมไม่สนอะผมคิดว่าตัววัวสวยผมเอาอะหรือใบเพชรจะเป็นหาเหวช่างอะไรช่างแม่มันนะผมไม่สนนะ ผมคิดว่าผมชอบผมซื้ออะเงินผมอะแต่ ผมมาถึงวันจุดเนี้ย ผมคิดเลยว่าถ้าเราไม่ดูใบเพชรวัวนะไม่เลือกซื้อใบเพชรที่มันดีนะคือเราจะต่อยอดยากมากหนึ่งเลยคนที่ซื้อหลัก 400,000 500,000 600,000 เนี่ย ต้องเป็นคนที่มือหนักนะผมพูดเลยว่า คนที่ซื้อวัว 500,000 ถึงล้านหนึ่งได้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมี ผมนับคนได้อะไม่ใช่ว่าใครที่จะแบบมองแต่ 2-3 แสนเนี่ยยังพอมีกำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่นะเชื่อผมปะเพื่อนๆลองคิดตามผมนะคือซื้อ 500,000 500,000 ถึง 700,000 ถึงล้านรถคันหนึ่งนะ รถคันหนึ่งซื้อสดนะลองคิดดูแล้ว คนที่จะซื้อวัวระดับเนี่ยหนึ่งเขามองใบเพชรแล้ว ก่อนที่เราจะซื้อมาเราซื้อมา 450,000 เราจะไปขาย 430,000 เอ้ยเราจะไปขาย 470,000 480,000 เนี่ยมันคุ้มไหมอ่ะลงทุนไปตั้ง 400,000 กว่าได้กลับมาคืนแค่ 480,000 ได้กำไรแค่ 30,000 หาค่ารถค่านู่นค่านี่เอาเงินไปทำอย่างอื่นแม่งยังคุ้มกว่าถูกปะแต่คือถ้าสมมุติเราลงทุนไป 200,000 ได้กำไรมา 50,000 อันนี้คุ้มสำหรับผมนะแต่ถ้าลงทุนไป 4-5 แสนนะ 5-5 แสนไม่ต้องได้กำไรแสนนึงอะซื้อมา 500,000 ต้องได้ 600,000 นะ ได้กำไรแต่ อยากให้พี่ๆน้องไม่ต้องดูแบบผมหรอกเอาผมเป็นแบบที่ขาดทุนอะผมก็แค่มาเล่าประสบการณ์ผมนะคือผมไม่สนใจผมไม่ใครพูดช่างแม่เงินผมอะเงินกูอะมีปัญหาไหมอะผมก็จะพูดแบบนี้เงินกูมีปัญหาไหมแต่วันนี้ผมกลับมาคิดนะว่า เฮ้ย ถ้าใบเพชร ไม่ดีหรือสายใบเพชรไม่ work เราก็ไปต่อไม่ได้อะคนมาซื้อมันก็ เขาก็ดูเป็นเขาก่อนที่พี่ๆน้องไปซื้ออ่ะผมบอกเลยว่าบางคนไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวนะหนึ่งถามทีมงานถามเพื่อนถามพี่ถามน้องถามทุกคนเขาต้องปรึกษาอยู่แล้วจะซื้อวัว 4-5 แสนนะ เราไหนแม่เขาเป็นยังไงตาเขาเป็นยังไงเนี่ยทุกคน ไอ้นี่กันหมดแล้วผมก็ไม่สนหีสนแตดอ่ะผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะผมซื้อเลยแล้ว ผมซื้อมา 200,000 กว่าๆนี่แหละฮะ ประมาณสัก 200,000 200,000 พอดี เป็นวัวแต่ว่าติดกลมทีเนี้ยโอ้โห ผมกำหัวเนี้ย ผมขายไม่ออกผมขายไม่ออกแล้วแม่ง พี่พึ่งน้องเชื่อไหมผมอัด อาหารอ่ะอัดเต็มที่อ่ะผมใส่แม่งเต็มที่ทุกอย่างโห เคี้ยอะไรขี้กินไม่อ้วนอ่ะตัวอื่นกินอ้วนผมให้แม่งกิน อาหารหมดผมเทอาหารหมดผมเทอ่ะยาผมทุกอย่างผมอัดเต็มขนาดน่ะพี่น้องเชื่อไหมแม่งไม่อ้วน ผมอย่างนี้เลยผมนั่ง ผมไอ้เหี้ยทำไมไม่อ้วนวะเลี้ยงมา3 เดือนแม่งยังไม่อ้วนอ่ะลองคิดดูนะ แต่มันอาจจะเป็นวัวเฟรมใหญ่นะผม ไม่ได้ว่าหรือ ไปว่าฟาร์มเขานะแต่คือผมอัดแล้วอ่ะ3 เดือนแม่งไม่อ้วนอ่ะลองคิดดูดิ ผมไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย คือเป็นประสบการณ์หลักๆของผมเลยแล้วผมแม่งเข็ดเลยผมรู้ว่าเฮ้ยเหี้ยแม่งไม่ใช่เว้ย คือบางทีถ้าเราไม่สนใจใบเพชรเลยมันก็ไม่ได้นะ อันนี้คือประเด็นหลักนะคือผมอัดเต็มที่แม่งไม่อ้วนยังไงแม่งก็ไม่อ้วน ผมเลยมานั่งคิดเว้ยว่า เห็นไหมครับลาล่าอีตัวส้มๆมาตอนแรกแม่งไม่สวยเลยแต่พอ กินอาหารนิดๆหน่อยๆแม่งกลับสวยพอเต็มอายุมันน่ะ คือมันสวยเรื่อยๆโดยที่มันยังเห็นอยู่อะแต่ไอตัวนั้นคือมันไปติดวัวกลมประมาณ3บรรทัดหรือ2บรรทัดนี่แหละฝั่งแม่นะบรรทัด1บรรทัด2คือรุ่นเหลนอะรุ่นหลานถึงหลุดต้องรุ่นหลานถึงหลุดรุ่นลูกยังไม่หลุด ผมไม่ตัดสินใจเลยไอ้เหี้ยกูขายขาดทุนเลยไอ้เหี้ยยอมเลยผมวันนั้นผมขายขาดทุนมารู้สึกว่าจะ10,000 กว่านี่แหละมั้ง 15,000 นี่แหละผมขายขาดทุนนะไม่รวมค่าอาหารนะอันนี้ต้องบอกก่อนไม่รวมค่าอาหารนะวัวตัวนั้นที่ผมขายขาดทุนนะ รู้สึกขายไปหมื่นขาดทุนไป 15,000หรืออะไรสักอย่างนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะแล้วผมก็เลยไม่เป็นไร ครั้งหน้าผมจะปรับปรุงตัวเองผมจะ ซื้อตัววัวกับใบเพชรให้มันสอดคล้องกันอ่ะผมจะไม่ฉีกใบเพชรใบเพชรสวยตัววัวเหี้ยไม่เอาใบเพชรสวยตัววัวเหี้ยหรือวัวตัววัวเหี้ยใบเพชรสวยผมไม่เอาคือผมก็คือให้แม่งควบคู่กันไปอ่ะไม่ใช่แบบไม่สนพระบิดาหรือไม่สนคำพูดของคนอื่นอ่ะเดี๋ยวผมแล้วจะคิดถึงคำพูดของผมนะว่าแม่งออกยากแล้วแม่งต่อยอดยากลูกออกมาก็เขามาขอดูใบแม่ก็ มันซื้อราคาแพงไม่ได้อ่ะแต่ถ้าเป็นใบเพชรที่ดีนะเรา พูดยังไงก็มันน่าซื้ออ่ะใบเพชรสวยตัวบัวสวยออกง่ายครับพวกเนี้ยอันนี้ผมฝากไว้นะคือตัวที่ผมขาดทุนนะตอนนั้นนะผมเลี้ยงแม่ง ไม่อ้วนอ่ะผมจนแบบ ผมจนท้ออ่ะผมพูดจนผมจนท้ออ่ะ แต่ว่าทั้งนั้นรวมๆกันแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายนะครับเนาะคือที่ผมขาดทุนมาผมอาจจะใจร้อนไปหน่อยเพราะว่าหนึ่งผมอาจจะเลี้ยงไม่นานอาจจะเลี้ยง3 เดือนถึงแค่10 เดือนเนี่ย4 เดือนถึง10 เดือนอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างหรือความแบบ พันธุกรรมอะไรมันมากมายอะไรนี้เนาะแต่คือสำหรับผมอ่ะคือ การลงทุนสำหรับผมคือ3เดือน6เดือนเนี่ยแม่งมันต้องได้เงินกลับมาหมุนตัวใหม่แล้วอะคือไม่ใช่ว่าเงินไปจมมาแล้วนะสำหรับผมไม่ได้เป็นคนเงินเยอะอะไรขนาดนั้นนะณตอนนั้นนะผมไม่ได้แบบ ไปฟิกที่แบบอู้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างเงี้ยสำหรับผมก็คือ3เดือน4เดือนเนี่ยขอขายแล้วก็ได้กำไรไปหมุนใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะก็คือการขาดทุนสำหรับเรื่องการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะก็คือผมก็ไม่อยากให้พี่ๆน้องคิดมากหรืออะไรเงี้ยใครที่เลี้ยงแล้วก็สู้ๆทุกคน แต่ใครที่เริ่มเลี้ยงใหม่ก็ ก่อนจะซื้อหรือก่อนจะเลี้ยงลองศึกษาให้มันดีๆก่อนนะครับนะว่าอนาคตมันจะเป็นไงราคามันจะไปยังไงตลาดมันจะไปยังไงมันจะซบเซาไหมหรืออะไรไหมเนี่ยจะได้ไม่นั่งคุมขมับเหมือน <laughs> สมัยก่อนของผมนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับใน EP หน้าเดี๋ยว EP หน้าผมจะพูดเรื่องผมได้กำไรดีกว่า ขาดทุนไปละได้กำไรผมจะพูดเรื่องได้กำไรคือขาดทุนไปแล้ว ได้กำไรก็มีได้กำไรเยอะด้วยเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้านะครับเนาะ EP นี้ก็ขอ ขอบคุณพี่ๆน้องๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย